สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของแฟรงค์พ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ได้พาตัวลูกชายคนเล็กอย่างเอเดนติดรถไปที่แลบยาไอซ์ในอุโมงค์เหมืองใต้โกดังร้างเขาบอกให้ลูกชายรออยู่ในรถและห้ามทะเลถลายออกไปด้านนอกเดี๋ยวพ่อทำธุระเสร็จแล้วจะพาไปรับพี่ที่โรงเรียนที่ข้างในโกดังแฟรงค์ได้ยินเสียงแปลกๆก่อนที่เขาจะเดินลงไปสมทบกับเพื่อนขี้ยาขณะที่ช่วยกันเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับพวกเขาได้ยินเสียงร้องประหลาดที่ดูคล้ายกับเสียงสัตว์ป่าก่อนที่แฟรงค์จะเดินนำหน้าเพื่อนเพื่อไปสำรวจดูเขาได้เจอเข้ากับเครื่องรางแปลกๆที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าก่อนที่แฟรงค์กับเพื่อนจะถูกตัวประหลาดที่มีเขาพุ่งเข้ามาโจมตีเอเดนที่รอพ่ออยู่ด้านนอกและเห็นว่าพ่อหายไปนานเขาจึงได้ลงมาจากรถเพื่อตามหาพ่อที่ภายในโรงเรียนประถมจูเลียครูสาวที่เพิ่งจะย้ายมาใหม่เธอเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอนหลังจากที่พ่อของเธอฆ่าตัวตายเธอยังคงอาศัยอยู่บ้านหลังเดิมพร้อมกับน้องชายที่มีชื่อว่าพอลซึ่งในตอนนี้เขาได้กลายเป็นนายอำเภอไปแล้วครูจูเลียได้เรียกให้ลูคัสลูกชายคนโตของแฟรงค์ลุกขึ้นมาเล่านิทานหรือตำนานพื้นเมืองของที่นี่แต่ทว่าลูคัสก็เงียบไม่ยอมตอบอะไรทางด้านของคินเด็กขี้แกล้งพยายามยั่วโมโหใส่ลูคัสหลังจากที่เสียงกริ่งเลิกเรียนได้ดังขึ้นครูจูเลียได้สั่งการบ้านพวกเด็กๆว่าให้พวกเขาเขียนนิทานของตัวเองและนำมาส่งครูในวันพรุ่งนี้ขณะที่เดินกลับบ้านลูคัสได้ฆ่าสัตว์ตัวเล็กที่เจอกลางทางและโยนมันเข้าไปในห้องห้องหนึ่งในบ้านที่ถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาจูเลียได้เดินสำรวจบ้านที่เธอโตมาก่อนที่เธอจะนึกถึงความหลังอันโหดร้ายเธอเคยถูกพ่อที่ขี้เหล้าทำร้ายร่างกายของเธอก่อนที่เธอจะทนไม่ไหวแล้วหนีออกจากบ้านไปและทิ้งให้น้องชายอย่างพอลต้องอยู่กับพ่อตามลำพังที่ภายในบ้านของลูคัสเขาได้จัดการหั่นหัวตุ๊กตาทิ้งก่อนที่จะนั่งทำการบ้านท่ามกลางเสียงคำรามที่ดูน่ากลัวที่ส่งเสียงดังออกมาเป็นระยะระยะวันต่อมาจูเลียได้บอกให้ลูคัสอ่านนิทานที่เขาเขียนมาส่งก่อนที่เด็กบูลลี่จะบอกจูเลียว่าไอ้นี่มันอ่านหนังสือไม่ออกหรอกครับครูพวกเพื่อนๆจึงได้พากันหัวเราะเยาะใส่ลูคัสแต่จูเลียก็บอกลูคัสว่าครูรู้ว่าหนูทำการบ้านมาไหนลองอ่านให้ครูฟังหน่อยว่าหนูเขียนมาว่ายังไงลูคัสจึงได้เริ่มเล่าเรื่องหมีสามตัวที่อาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำของมันมีหมีใหญ่หมีเล็กและน้องหมีอาศัยอยู่ร่วมกันในตอนแรกหมีใหญ่ก็คอยดูแลเหล่าหมีน้อยเป็นอย่างดีแต่ในเวลาต่อมาหมีใหญ่ดันเกิดป่วยขึ้นมาเขาถูกไล่ออกจากงานและเครื่องในก็กลายเป็นสีดำวันหนึ่งหมีเล็กกลับมาที่ถ้ำและได้พบว่าหมีใหญ่กับน้องหมีติดเชื้อพวกเขาทั้งคู่เปลี่ยนไปและอาการของหมีใหญ่ก็แย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มโมโหร้ายและทำลายข้าวของเพราะไม่มีอาหารจะกินแต่ทว่าพวกเขาก็ยังคงมีกันและกันหลังจากที่เลิกเรียนแล้วคินที่เป็นเด็กชอบบูลลี่ได้เจอเศษตุ๊กตาของเขาในกระเป๋าของลูคัสเขาจึงได้ตรงเข้าไปทำร้ายลูคัสจนได้รับบาดเจ็บทางด้านของครูจูเลียได้พาตัวลูคัสไปดูอาการบาดเจ็บที่ห้องพยาบาลเธอพบว่าลูคัสนั้นหิวโซและป่วยเป็นโรคขาดสารอาหารอย่างรุนแรงเธออ่านประวัติของเด็กเพื่อหาเบอร์โทรของครอบครัวก่อนที่จะโทรไปหาพ่อของลูคัสแต่ทว่าก็ไม่มีใครยอมรับสายของจูเลียจูเลียได้มองตามลูคัสที่เดินเท้ากลับบ้านและไม่มีเงินขึ้นรถโรงเรียนเธอจึงได้ตัดสินใจสะกดรอยตามลูคัสไป เธอเห็นเด็กเดินด้อมๆมองๆที่ร้านไอติมครูจึงเข้าไปชวนลูคัสกินไอติมด้วยกันก่อนที่เธอจะตะล่อมถามลูคัสเกี่ยวกับชีวิตที่บ้านของเขาครูถามลูคัสว่าเขาชอบกินอะไรเป็นพิเศษลูคัสก็บอกว่าเขาชอบกินโดนัทครูก็เลยบอกว่าครูก็ชอบเหมือนกันครูชอบที่มันเคลือบช็อกโกแลตด้วยครูได้ถามลูคัสว่าน้องของเธอชอบกินไอติมไหมลูคัสก็เลยถามครูว่าแล้วครูรู้ได้ยังไงว่าผมมีน้องครูจูเลียก็เลยบอกว่าเพราะครูเป็นครูและครูรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียนครูจูเลียได้ถามต่อไปว่าน้องของลูคัสอยู่ที่ไหนเขาได้ไปเรียนหนังสือหรือเปล่าลูคัสก็เลยบอกครูว่าน้องของผมอยู่ที่บ้านครูจูเลียก็เลยถามต่อไปว่าแม่ของลูคัสเป็นคนเลี้ยงน้องเหรอลูคัสก็เลยพูดแย้งครูว่าถ้าครูรู้ทุกเรื่องจริงๆครูก็ต้องรู้ว่าแม่ของผมเขาตายไปแล้วครูก็เลยบอกลูคัสว่าเธอเสียใจด้วยแม่ของครูก็ตายตอนที่ครูอายุได้สิบสองปีลูคัสก็เลยบอกว่าเหมือนกับผมเลยตอนนี้ผมก็อายุสิบสองแล้วครูได้ถามลูคัสว่าน้องของเธอชื่อว่าอะไรลูคัสก็เลยบอกว่าเขาชื่อว่าเอเดนตอนนี้เขาอายุเจ็ดขวบแล้วเขายังไม่เคยได้ไปโรงเรียนและอาศัยอยู่กับพ่อตลอดเวลาครูจึงได้ถามลูคัสว่าแล้วพ่อของลูคัสทำงานอะไรเมื่อเขาได้ยินคำถามนี้ลูคัสจึงได้รีบลุกเดินหนีไปก่อนที่เขาจะพูดเตือนครูว่าอย่าตามผมมาอีกระหว่างทางกลับบ้านลูคัสได้แวะเก็บซากสัตว์ติดมือไปด้วยแต่เขาก็มาถึงบ้านช้าเพราะมัวแต่เสียเวลาอยู่กับครูจูเลียทางด้านของจูเลียได้ขับรถไปที่บ้านของลูคัสเธอเปิดประตูเข้าไปแล้วไม่เจอใครก่อนที่จะได้ยินเสียงร้องแปลกๆที่ดังออกมาเธอจึงได้ตัดสินใจขับรถกลับบ้านทันทีจูเลียได้เอาภาพวาดการบ้านของลูคัสที่เขาฉีกทิ้งมาจัดการเรียงต่อกันใหม่พอได้แอบย่องเข้ามาดูพี่สาวจนทำให้เธอตกใจเขาได้เห็นภาพสยองที่จูเลียต่อขึ้นมาก่อนที่จะพูดแซวพี่สาวว่าครูภายในเมืองเขาสอนเด็กแบบนี้หรอพี่สาวได้ขอโทษน้องชายที่ทิ้งเขาไปเมื่อยี่สิบปีก่อนตลอดเวลาเธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดมากแต่เธอก็ทนอยู่กับพ่อต่อไปไม่ไหวยี่สิบปีที่ผ่านมาเธอโทษตัวเองตลอดเวลาที่ทิ้งน้องชายเอาไว้อยู่ภายในบ้านหลังนี้พอเองก็บอกพี่สาวว่าตลอดเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาผมเองก็ภาวนาอยู่ทุกวันผมภาวนาให้พี่สาวกลับมามารับผมไปอยู่ด้วยหลังจากนั้นพอก็เดินจากไปโดยที่ไม่พูดอะไรต่อลูคัสได้จัดการแล่ซากสัตว์และนำไปวางไว้ในห้องพ่อของลูคัสที่ป่วยหนักได้คลานเข้ามากินเนื้อและจัดการไล่ตะเพิดลูคัสได้ออกไปทางด้านของเอเดนน้องชายของเขาที่ป่วยเหมือนกันกับพ่อแต่ยังไม่แสดงอาการมากได้เข้ามากินอาหารอย่างใจเย็นก่อนที่ลูคัสจะออกจากห้องแล้วล็อกห้องเอาไว้ขณะที่กำลังเล่นเปียโนอยู่นั้นจูเลียได้นึกย้อนถึงวันที่พ่อของเธอบุกเข้ามาย่ำยีเธอถึงภายในห้องพอได้ร้องทักจูเลียจนทำให้เธอสะดุ้งตกใจก่อนที่จูเลียจะขอโทษน้องและถามน้องชายว่าเขารู้จักแฟรงค์วีเวอร์หรือเปล่าพอก็เลยบอกว่าเขารู้จักดีมันเป็นพวกขี้ยาจูเลียจึงได้บอกน้องชายว่าลูกชายของแฟรงค์เป็นลูกศิษย์ของเธอรูปสยองที่พอได้เห็นเมื่อตอนนั้นเป็นฝีมือของเขาพอได้อธิบายกับพี่สาวว่าจริงๆแล้วแฟรงค์เป็นพวกขี้ยาแต่มันได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนหลังจากที่ภรรยาของมันฆ่าตัวตายจูเลียได้บอกกับน้องชายว่าครอบครัวครอบครัวนี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติเธอเคยแวะไปที่บ้านของแฟรงค์มา ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่มีคนอยู่ แต่กลับได้ยินเสียงน่ากลัวน่ากลัวดังออกมาจากบ้าน น้องชายได้พูดเตือนพี่สาวว่าพี่จะทำแบบนั้นไม่ได้ มันอันตรายมาก คราวหน้าคราวหลังพี่ต้องบอกผมก่อน พี่สาวจึงได้บอกน้องชายว่า ปัญหาทุกปัญหามันแก้ด้วยตัวเองไม่ได้ และปัญหาจะไม่มีทางจบ ถ้าเรานิ่งเฉยโดยที่ไม่ทำอะไร ที่ภายในบ้านของลูคัสเขาได้ยินเสียงน้องชาย ที่ร้องไห้งอแงและบ่นว่าหิวมาก ลูคัสจะได้เอาหูฟังมาสวมใส่เพราะทนฟังต่อไปไม่ไหว วันต่อมาลูคัสได้เข้าไปในป่าเพื่อวางกับดัก เขาได้เห็นนายพรานดูซากศพคนตาย จึงได้ตกใจกลัว และเกรงว่าทุกคนจะรับรู้ความจริง ที่ภายในโรงเรียนจูเลียได้ค้นลิ้นชักของลูคัสและได้พบหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการดักสัตว์ รวมไปถึงหนังสือที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณร้าย และรวมไปถึงภาพวาดสยองขวัญที่เขาวาดมากมาย เธอได้เอาภาพวาดของลูคัสไปให้ครูใหญ่ดู ก่อนที่เธอจะบอกครูใหญ่ว่าลูคัสน่าจะถูกทารุณกรรม ครูใหญ่จึงได้บอกจูเลียว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ พวกเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันก็อย่างที่จูเลียเห็นทั่วไป ว่าคนภายในหมู่บ้านของเราไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเท่าไหร่ ทุกคนไม่มีใครโฟกัสเกี่ยวกับเด็ก และตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินมากกว่า ครูใหญ่สัญญากับจูเลียว่าเขาจะติดต่อพ่อเด็กให้ หลังจากที่ได้พูดคุยกับนายพรานที่เป็นนายอำเภอเก่าแล้ว พ่อก็ได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับพี่สาว พ่อได้บอกพี่สาวของเขาว่านายอำเภอคนเก่า พบศพของบุคคลปริศนานอนตายอยู่ในป่า และอยู่ห่างจากบ้านของลูคัสไม่มากนัก พวกเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของหมี ที่หน่วยชันสูตรศพหมอได้บอกพอว่าร่องรอยการถูกทำร้ายของศพคล้ายกับถูกสัตว์ป่าทำร้าย แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือร่องรอยของฟัน กับมีลักษณะฟันที่ดูคล้ายกับฟันของมนุษย์ ในช่วงเวลาที่ลูคัสไปเรียนและไม่มีใครอยู่บ้าน ครูใหญ่เอเลนได้เดินทางไปที่บ้านของลูคัส เธอตั้งใจจะไปคุยกับพ่อของลูคัส เธอเดินตามเสียงร้องไห้ของเด็กเข้าไปในห้อง ก่อนที่จะพยายามส่งเสียงร้องเรียกพ่อของลูคัส เมื่อครูใหญ่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับกลับมา ครูใหญ่จึงถือวิสาสะปลดล็อกเข้าไปในห้อง เธอได้พบกับน้องชายของลูคัสอย่างเอเดน ที่เนื้อตัวมอมแมมและอยู่ในสภาพที่หิวโหย ครูใหญ่จึงได้ถามเอเดนว่าพ่อของเธอทำแบบนี้ใช่ไหม ก่อนที่ครูใหญ่จะถูกพ่อของลูคัสพุ่งเข้ามาทำร้ายและโจมตี เขาได้กัดกินร่างของครูใหญ่ และเริ่มกลายร่างเป็นตัวประหลาด มีเขากวางทะลุงอกออกมาจากปากของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปสำรวจที่อุโมงค์ของเหมือง และได้พบกับเศษเขากวางที่อยู่ที่นั่น พอได้รับวิทยุแจ้งความเรื่องคนหาย ซึ่งคนที่หายไปนั้นก็คือครูใหญ่เอเลน ระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน คินหรือไอเด็กบูลลี่ ได้สะกดรอยตามลูคัสมาเพื่อแกล้งเขา ก่อนที่คินจะปะทะเข้ากับสัตว์ประหลาดที่มีเขา ลูคัสที่ตกใจจึงรีบวิ่งหนีตัวประหลาด ส่วนคินก็ถูกตัวประหลาดทำร้ายและจับกิน ลูคัสได้รีบวิ่งหนีกลับมาที่บ้านของเขา และได้เห็นรถของครูใหญ่จอดอยู่หน้าบ้าน เขาเดินเข้าไปข้างในบ้านและได้เห็นรอยเลือด ก่อนที่จะพบความจริงว่าพ่อและน้องชายของเขาได้หายตัวไปแล้ว ลูคัสได้รีบจัดการทำความสะอาดรอยเลือดทันที หลังจากที่ได้รู้จากปากของพี่สาวว่าครูใหญ่เอเลนได้เดินทางไปที่บ้านของลูคัส พ่อกับเจ้าหน้าที่คู่หูของเขาจึงได้รีบเดินทางไปที่นั่น ลูคัสได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่คอเรียก แต่เขาก็ไม่ยอมตอบอะไรและรอให้เจ้าหน้าที่กลับไป ในตอนนี้แม่ของคินได้เข้ามาแจ้งความลูกชายหายตัวไป ส่วนจูเลียก็แสดงอาการไม่พอใจที่การสืบคดีของน้องชายนั้นมีความล่าช้าพอจึงได้บอกพี่สาวของเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายเราเข้าบ้านของลูคัสไม่ได้ถ้าไม่มีหมายค้นหลังจากที่ได้รับหมายค้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ได้เดินทางกลับไปที่บ้านของลูคัสพวกเขาได้พบรอยเท้าของแฟรงค์และลูกชายคนเล็กเดินวนไปวนมาอยู่ที่ห้องใต้หลังคาที่ภายในนั้นมีซากศพของครูใหญ่ที่ถูกตัวอะไรบางอย่างกัดกินจนเหวอะหวะและรวมไปถึงร่างที่ดำเป็นตอตะโกของชายคนหนึ่งแต่ดูจากลักษณะแล้วมันน่าจะเป็นร่างของแฟรงค์สภาพศพของเขาคล้ายกับว่ามีตัวอะไรบางอย่างแหวกออกมาจากร่างกายจูเลียได้ไปดักรอลูคัสในที่เกิดเหตุก่อนที่เธอจะพาตัวเขาไปพบจิตแพทย์เพื่อตรวจสอบสภาพจิตใจที่ย่ำแย่หมอได้บอกกับจูเลียว่าลูคัสมีอาการขาดสารอาหารอย่างรุนแรงซึ่งไม่รู้ว่าเกิดมาจากการเลี้ยงดูหรือพันธุกรรมหมอได้แนะนำให้ลูคัสอยู่พักที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งกระซิบบอกจูเลียกับพอลว่าดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะถูกปล่อยปละละเลยและเลี้ยงดูเขาอย่างทิ้งๆขว้างๆจูเลียจะได้บอกกับพอลว่าจะจะรับเลี้ยงดูลูคัสถึงแม้ว่าพอจะไม่เห็นด้วยก็ตามทีเขาได้บอกพี่สาวว่าเขาไม่อยากให้พี่สาวเอาเรื่องของเขาในการมาปิดปมด้อยรับเลี้ยงดูเด็กคนนี้ถึงพี่จะไม่เคยดูแลผมก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากให้พี่ตัดสินใจให้ดีๆพี่ไม่รู้หรอกว่าพ่อทำอะไรกับผมบ้างตั้งแต่ตอนที่พี่จากไปลูคัสที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลได้นึกถึงวันที่พ่อและน้องชายของเขากลับมาบ้านพร้อมกับอาการป่วยพ่อได้อาเจียนเอาสิ่งแปลกปลอมที่ดูคล้ายกับน้ำมันดินออกมาก่อนที่พ่อจะจัดการขังตัวเองเอาไว้ในห้องหลังจากนั้นอาการของพ่อก็หนักมากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงได้จัดการติดล็อกเอาไว้ที่หน้าห้องและพูดเตือนลูคัสว่าพ่อกำลังป่วยหนักมากเขาขอให้ลูคัสล็อกประตูขังพ่อไว้ตลอดเวลาและห้ามเปิดประตูเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ต่อมาเอเดนน้องชายของเขาก็เริ่มป่วยพ่อจึงได้ดึงตัวลูกชายคนเล็กเข้าไปอยู่ด้วยจะเหลือแต่ก็เพียงลูคัสแค่คนเดียวเท่านั้นพอได้พาตัวพี่สาวเดินทางไปที่บ้านนายพรานซึ่งในอดีตของเขาเคยเป็นนายอำเภอเก่าเขามีเชื้อสายของชนพื้นเมืองนายพรานได้ดูภาพวาดของลูคัสก่อนที่เขาจะควักเอาเศษเขากวางออกมานายพรานได้บอกว่าเขาเจอเศษเขากวางอันนี้ใกล้ๆกันกับศพของเหยื่อเขาได้เอาภาพสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชนพื้นเมืองออกมาให้ดูก่อนที่จะอธิบายว่าเจ้าตัวนี้เรียกว่าเวนดิโก้มันคือความชั่วร้ายที่กลืนกินมนุษย์ตามตำนานเล่าว่ามันเกิดขึ้นมาจากนายพรานล่าสัตว์ที่อดอยากและหิวโหยในฤดูที่หนาวเหน็บและไม่มีสัตว์สักตัวให้ล่านายพรานคนนั้นจึงได้หันมาล่ามนุษย์แทนและกินพวกเดียวกันเองเป็นอาหารหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ววิญญาณที่ชั่วร้ายของเขายังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ความหิวกระหายของมันไม่เคยจบสิ้นมันต้องการจะกินและกินมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งกินเท่าไหร่มันก็จะยิ่งหิวมากขึ้นมันจะคอยสิงสู่เหยื่อที่มีจิตใจอ่อนแอและไม่มีทางกำจัดมันได้การทำให้หัวใจของมันหยุดเต้นจะเป็นการปล่อยเหยื่อคนนั้นให้เป็นอิสระและเป็นการบีบให้มันไปหาร่างสิงใหม่ขณะที่กำลังเดินทางกลับเจ้าหน้าที่ที่วิทยุแจ้งพอเกี่ยวกับเรื่องศพของคินเด็กบูลลี่ที่ชอบแกล้งลูคัสอยู่เป็นประจำแต่ถึงกระนั้นแล้วพอก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่านี่จะเป็นฝีมือของเวนดิโก้ จูเลียที่ขอให้พอลพาตัวเธอไปที่โรงพยาบาลเพื่อเอาตัวลูคัสมาเลี้ยงเป็นการชั่วคราวที่ภายในบ้านของจูเลียเธอได้ถามลูคัสว่าหมอได้บอกลูคัสแล้วหรือยังว่าพ่อของเขาตายแล้วลูคัสก็เลยแย้งว่าพ่อของผมยังไม่ตายศพสีดำที่อยู่ในบ้านเป็นพ่อของผมคนเก่าส่วนพ่อคนใหม่ของผมเขาหนีไปพร้อมกับเอเดนตอนนี้เอเดนกำลังสับสนและเขาต้องการพี่ชายถ้าน้องไม่ได้กินเหมือนพ่อเขาก็จะกลายร่างลูคัสได้ยื่นภาพจูเลียดูก่อนที่จะบอกครูว่าอีกเดี๋ยวเดียวพ่อก็จะตามหาผมแล้วเอาผมไปอยู่ด้วยเมื่อได้ยินเสียงร้องคำรามของสัตว์ร้ายลูคัสจึงได้บอกกับจูเลียว่านั่นไงพ่อมาแล้วเจ้าหน้าที่ที่มาเฝ้าบ้านให้พอลได้บอกกับพอลว่าเขาได้ยินเสียงประหลาดพอลจึงรีบขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านทันทีเขาพยายามติดต่อไปหาจูเลียแต่ก็ไม่มีคนรับสายส่วนจูเลียก็รีบพาตัวลูคัสไปหาที่หลบเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าบ้านได้เข้าไปสำรวจเพิงไม้ก่อนที่เขาจะได้พบกับเอเดนที่ซ่อนตัวอยู่ภายในนั้นเขาพยายามวิทยุกลับไปแจ้งพอลก่อนที่จะถูกพ่อของลูคัสเอาเขากระซวกท้องเมื่อพอลเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วจูเลียได้บอกกับลูคัสว่าห้ามไปไหนทั้งนั้นก่อนที่เธอจะออกมาส่องดูน้องชายแต่ทว่าลูคัสก็แอบหนีไปจากจูเลียพอลได้เดินเข้าไปสำรวจในเพิงก่อนที่จะเห็นเจ้าหน้าที่คู่หูของเขานอนตายอยู่พอลโดนพ่อของลูคัสที่อยู่ในร่างของเวนดิโก้จับตัวเขาทุ่มจนวิทยุพังมันได้ตามเข้ามาเอาเขากระซวกใส่พอลพอลจึงได้คว้าเครื่องมือมาตีเวนดิโก้ก่อนที่เขาจะหมดสติไปจูเลียที่ได้ออกไปข้างนอกเพื่อดูอาการของพอลเธอบอกกับน้องชายว่าเธอจะไปตามหาตัวลูคัสที่เหมืองพอลจึงได้มอบปืนให้กับจูเลียจูเลียจึงได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังเหมืองทันทีและวิทยุเรียกรถฉุกเฉินให้มารับตัวน้องเธอเดินลงไปที่เหมืองเก่าเพื่อตามหาตัวลูคัสและพยายามเดินตามเสียงประหลาดจนได้พบกับเครื่องรางปริศนาที่นั่นเต็มไปด้วยเศษซากเนื้อที่กระจายไปทั่วบริเวณโดยมีลูคัสกับน้องชายที่กำลังซ่อนตัวอยู่ลูคัสได้บอกครูว่ากลับไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จูเลียจะมองเห็นพ่อของลูคัสที่กำลังกินซากศพของหมีจูเลียที่จัดการยิงเข้าใส่เวนดิโก้และพยายามจุดพลุไฟเพื่อทำให้มันกลัวจากนั้นเธอก็หยิบท่อนเหล็กแทงเข้าไปที่กลางอกมันซ้ำๆย้ำๆลูคัสได้ตามมาช่วยครูของเขาในการกำจัดเวนดิโก้หลังจากที่มันล้มลงแล้วจูเลียได้จัดการพลิกตัวมันขึ้นมาแล้วใช้มีดแทงเข้าไปที่หัวใจของมันเธอแหวกอกของมันออกและดึงหัวใจของเวนดิโก้จากนั้นก็โยนทิ้งไปเพื่อทำให้หัวใจหยุดเต้นไม่นานหลังจากนั้นเสียงร้องของเอเดนก็ได้ดังขึ้นเขาถูกวิญญาณของเวนดิโก้ย้ายร่างเข้ามาสิงลูคัสได้บอกครูว่าอย่าทำร้ายน้องผมแต่จูเลียก็บอกว่าน้องของเธอป่วยหนักแล้วและเขาจะไม่มีวันหายเหมือนกับพ่อของเธอพวกเราควรช่วยเหลือเอเดนโดยการไม่ปล่อยให้เขาต้องทรมานจูเลียได้บอกให้ลูคัสหันหน้าหนีไปในช่วงเวลาที่จะจัดการกับเอเดนในเวลาต่อมาจูเลียได้ตัดสินใจรับเลี้ยงลูคัสส่วนพอที่ถูกเวนดิโก้แทงก็เริ่มมีอาการป่วยและไอออกมาเป็นเศษน้ำมันดินดูเหมือนว่าเขากำลังจะกลายร่างเป็นเวนดิโก้ตัวต่อไปก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพอถึงกลายเป็นเวนดิโก้เพราะเวนดิโก้นั้นจะสิงสู่แต่คนที่ชั่วร้ายเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วพอน่าจะฆ่าพ่อของตัวเองครับเขาลงมือฆ่าพ่อจนตายเพราะแค้นพ่อที่ทำร้ายเขาแล้วก็โกหกพี่สาวว่าพ่อฆ่าตัวตายเพื่อที่จะให้พี่สาวกลับมาอยู่ด้วยกันกับเขาเขาไม่ยอมสารภาพเรื่องนี้กับใครหรือพี่สาว ความรู้สึกผิดภายในจิตใจของพอลทำให้เขาถูกเวนดิโก้ควบคุม หลังจากที่แฟรงค์หรือเวนดิโก้ได้ถูกจูเลียฆ่าตาย มันก็ได้ย้ายร่างไปหาคนที่มันฝากเชื้อเอาไว้อย่างเอเดน แต่หลังจากที่เอเดนตายไปแล้ว วิญญาณของเวนดิโก้ไม่ได้ถูกกำจัดไปด้วย มันจึงได้ย้ายร่างจากเอเดนไปสิงสู่พอลเรื่องราวของมันก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Antlers